ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมยูตาเองนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Demon Slayer เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีในการทำปราณวายุนะครับ ปราณวายุสิ่งที่เราต้องมีก็คืออย่างแรกก็คืออ่าเป็น demon นะครับเป็นเขาของ demon นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับผมนะ ใช้แค่นี้ครับใช้เขา demon ทั้งหมดยี่สิบอันแค่นี้ครับผม วิธีไปนะครับเราต้องไปอย่างแรกเราต้องไปอ่าเมืองที่ชื่อว่าไฮยาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เมืองที่โอเคอะไรสักอย่างนะครับเดินตรงมาครับเดินตรงมานะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บนะครับพอถึงร้านซุปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนปกติเลยนะเราเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเราเราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะ นี่แล้วเราก็ warp ไปเลยนะครับเดี๋ยวตัดไปตอน warp เลยก็ได้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าที่เรา warp มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีในการไปนะครับเราเดินตรงมาเลยนะจึ๊บเดินตรงมาก่อนนะครับเดินตรงมาก่อน นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้แหละครับ เห็นช่องนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะ แล้วเราก็จะคุยกับไอ้หัวขาวตรงนี้นะครับ คุยไปเลยนะครับ Why you think that นะครับผมนะปิดไปคุยไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องมีอันนั้นนะเราต้องมีเขากันนะครับ เห็นไหมเราต้องมีเขา demon นะครับโอเค นะแต่แต่เขา demon ตอนนี้ผมเตรียมมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบอันนะ ก็เดี๋ยวเราจะคุยต่อไปเลยนะครับ ใครที่ไม่มีก็ไปฟาร์มกับ demon ปกติได้เลยนะครับผมนะ ส่วนที่เราจะไปก็อ่า นี่ เราจะ warp ไปต่อสู้กับเสาหลักวายุนะครับ เสาหลักวายุเดี๋ยวชื่ออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูนะนี่คือเสาหลักวายุนะครับคนนี้เลยนะครับผมนะ ไม่ยากมากนะครับแค่แบบอาจต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไปเดี๋ยวผมสู้ให้ดู โอเคฮะพอเรามาถึงหน้านี้แล้วเขาจะให้สู้เราสู้กับเสาหลักวายุนะครับผมนะ เขาจะเดินมาเปิดแล้วแล้วหลบเออ หลบหลบไปเอา ไปหนึ่งครับไปหนึ่งเอาเมื่อกี้ซ้อมครับอุ้ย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  ไม่ครับอันนี้ก็ผมเล่นเฉยๆครับนี่เราก็ฟันไปเลยนะครับ ถ้าถ้าถ้าติดบล็อกให้ใช้กดคลิกขวานะครับถ้าติดบล็อกให้กดคลิกขวาหรือหรือมันไม่ติดบล็อกวะ เอาฟันฟันไปเรื่อยเลยนะครับฟันไปเรื่อยๆเลยนะแค่หาจังหวะในการฟันโอ้ยนั่นไงโดนเตะแล้ว นะครับโอ้เอ้ย เฮ้ยมันมันอ่อนหรือผมกากวะ โอ้ย โอ้ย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 มาดึงนะครับ ผมว่าผมว่าผมน่าจะกลับนี่ครับนี่ถ้ามันติดบล็อกก็ฟันไปเลยนะครับ ฟันไปเลยนะครับฟันไปเลยคลิกขวาฟันไปเลยนะ เฮ้ยผมตายว่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย ฟันไปเลยครับอ่านี่นี่คือเทคนิคนะฟันฟันฟันอย่างนี้ก็ได้ฟันอย่างนี้ก็ได้มันก็ทำอะไรเราได้แล้วครับไหน ฟันอย่างนี้ไปเลย นี่ <laughs> เป็นเทคนิคนะครับตอนแรกผมเล่นๆเฉยนะนี่
ตอนแรกผมเล่นๆเฉยนะนี่
หลบเออ หลบหลบไปเอา โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะครับโอ้ ฟันนี้ไปเลยนะครับมันบล็อกเราไม่ได้แล้วนะครับ ปั๊บนี่ครับฟันไปเรื่อยเลยนะ ถ้าแบบคนที่แบบไม่ไหวจริงนะครับฟันหนีไปเรื่อยก็ได้ ปั๊บนี่มาดีมาดีนะครับ ชิวๆครับ stamina ก็ไม่ลดขนาดนั้นก็มาดีครับก็มาดีครับอะไรประมาณนั้นนะครับแค่กดคลิกขวาพอนะครับแล้วก็อาหารจังหวะในการเข้าก็เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับแค่นี้เลยนะครับเราก็จะได้อ่าปราณวายุมาใช้ในที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ปราณนี้น่าจะทำง่ายแล้วนะครับน่าทำง่ายสุดแล้วก็ไวที่สุดด้วยนะครับแค่ต้องไปหาอ่าอันนั้นมาก่อนนะแล้วก็กดคุยกับหัวเขาอีกรอบนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเราก็ได้ปราณวายุสุดเล่ท้อมาใช้แล้วนะครับเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูสัก skill หนึ่งแล้วกันนะ ฟึบ ตูมโอ้โหว้าว
Epic.
ก็ใครที่ชอบแล้วก็ชอบดูผมนะครับชอบดูผมนะครับ <laughs> เอาใหม่ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมใครที่อยากดูอะไรก็เม้นไว้ได้เลยนะครับว่าอยากดูวิธีการหาอะไรหรือการทำอะไรหรือการทำปานอะไรนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะว่ามันไวเกินไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะบ๊ายบายบุย